ตอนหยุด
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่มารับชมช่องลิ้นกล่าน channel พี่น้องกินข้าวเที่ยงข้าวสวยแล้วบ่ครับ มื้อนี้ผมมีเมนูมาเสนอ ไก่ย่างลาบหมูส้มตำกับข้าวตอนเที่ยงครับพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับ ช่องลิ้นกล่าน channel ก็เลยไปซื้อกับข้าวตลาดมาเฮ็ดกินครับ เอาพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่ครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆครับมื้อนี้ ร้านเจ้าประจำครับ สีสันจั่งใดบ่ได้เฮ็ดเอง
คนจัดด้วย
แซ่บๆครับมื้อนี้แซ่บๆ
เนี่ยแต่ล่ำอร่อยกว่าอยู่นะ
ใบเฟิร์นอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ หนูกินอะไรลูก หืม กินข้าวเหรอลูก พี่น้องกับข้าวตอนเที่ยงเราครับ
มาดิ มามาดิ แม่ม
ครับกินยาวๆไปครับพี่น้อง บ่ได้หิวก็ซื้อมากินนะครับ
ดูข่าวไฟไหม้โคตรสงสารเลยอะ มีทั้งทั้งไอ้นี่เลยนะ
ผมขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บๆครับ ส่ำนี้ล่ะครับ บ๊ายบาย เอาหมกรูปงามๆมาฝากกันครับ